การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดตัวแคมเปญเที่ยว Win Win Fin โค้ดโค้ดเที่ยวสนุกสะสม point ได้ฟินต่อ ผนึกกำลังพันธมิตรผู้ประกอบการท่องเที่ยว จัดเต็มส่วนลดพิเศษและดีลท่องเที่ยวสุดคุ้ม ผ่านแพลตฟอร์ม Line My Shop และ Lazada พร้อมดึงเต้ยจรินพรและนุ่นนิวชวรินทร์ร่วมสร้างแรงบันดาลใจสู่การเดินทางท่องเที่ยว ให้การเดินทางท่องเที่ยวไทยสนุกยิ่งกว่าที่เคย
เที่ยว Win Win Fin โค้ดโค้ดนะครับแคมเปญที่เราจัดขึ้นมาเพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝนหรือว่า Green Season นะครับสามารถเก็บแต้มเก็บโค้ดนะครับเอามาแลกโปรโมชั่นต่างๆ ได้เริ่มตั้งแต่บัดนี้นะครับจนถึง 31 สิงหาคมใช้ได้จนถึงสิ้นปี ก็น่าจะกระตุ้นรายได้นะครับไม่ต่ำกว่า100 ล้านบาท
Plan ไว้ในหัวแล้วครับว่าถ้ามีเวลาว่างอยากไปทะเลครับเพราะว่าแบบ
อื ม
ผมชอบไปทะเลมากๆเลยแต่จริงๆก็อยากจะแนะนำทุกคนครับว่าช่วง
โรแมนติก
Green Season ก็ไปเที่ยวภูเขาก็ได้ครับ
ใช่ใช่
ใช่เพราะเราจะได้เสพบรรยากาศแบบ ธรรมชาติเขียวๆของต้นไม้ใบหญ้าอย่างเงี้ยครับ
หน้าฝนอย่างเงี้ยค่ะก็คือเคยไปเดินป่าที่เขาใหญ่อยู่ค่ะไปกับ EEC เนี่ยแหละแต่ว่าเราก็อาจจะแค่เหมือนแบบว่าต้องเตรียมตัวนิดนึงมีถุงกันทากแล้วก็มีแบบเสื้อกันฝนกางเกงกันฝนนิดนึงแต่จะบอกว่ามันสนุกไปอีกแบบนึงค่ะมันก็แบบมันไปอีกแบบนึงเราได้เห็นความเขียวชอุ่มนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างค่ะก็ลองไปเที่ยวกันดูหน้าฝนก็สนุกค่ะ
ไปสร้าง moment ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ Amazing ยิ่งกว่าเดิมครับ
เย้